ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ทางเข้าของหอพักนักศึกษาหญิงที่ 21 และ 23 ค่ะ โดยจุดสังเกตเห็นง่าย ๆนะคะ คือตู้ ATM ของไทยพาณิชย์ค่ะ ที่จะตั้งอยู่บริเวณหน้าหอพักนะคะ และตรงข้ามกับคณะพยาบาลศาสตร์ และคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หอพักนักศึกษาหญิงที่ 21 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บรรยากาศภายนอกนะคะ มีความร่มรื่นเย็นสบายค่ะ รวมถึงตัวอาคารค่ะได้รับการออกแบบที่ทันสมัยดูสวยงาม บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านมาก ๆ เลยนะคะ หอพักนักศึกษาหญิงที่ 11 เป็นหอพักนักศึกษาหญิงที่มีอาคารสูง 4 ชั้น ซึ่งประกอบไปด้วยห้องพักนักศึกษา 53 ห้อง โดยในแต่ละห้องมี 2 เตียง โต๊ะอ่านหนังสือ 2 โต๊ะ และตู้เสื้อผ้า 2 ตู้ค่ะ ค่ะสำหรับส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเป็นแบบห้องน้ำรวมค่ะ โดยแบ่งออกเป็นห้องอาบน้ำทั้งหมด 15 ห้อง และห้องสุขา 12 ห้องค่ะ โดยจุดพิเศษของหอนี้นะคะ ยังมีจุดซักล้างให้กับนักศึกษาด้วยค่ะ ค่ะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในหอพักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้กดน้ำ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ห้องอ่านหนังสือ ห้องทีวี จุดทิ้งขยะ บริเวณจอดรถจักรยานยนต์ เครื่องออกกำลังกาย และ KKU Wi-Fi ค่ะ ค่ะสำหรับอัตราค่าธรรมเนียมหอพักนะคะ จะอยู่ที่คนละ 3,300 บาทต่อภาคการศึกษาค่ะ ในส่วนของภาคการศึกษาพิเศษจะอยู่ที่คนละ 1,650 บาทค่ะ ในราคานี้นะคะเราจะรวมเหมาจ่ายค่าน้ำและค่าไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีหอพักอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย สามารถเลือกดูเพิ่มเติมได้เลยค่ะ